ครับสวัสดีครับท่านผู้ชมครับมื้อนี้อำพร ยูทูป พาพี่น้องมาเบิง กระบะนะครับกระบะอีซูซุ เครื่องเก่าซิปนะครับ อีซูซุตอนเดียวเป็นกระบะตอนเดียวยังใหม่ยังใสนะครับ งามๆนิ่งๆเลย พี่น้องสนใจนะครับช่องอำพร ยูทูป พาพี่น้อง ซื้อ พาพี่น้องขาย ตัวถังรถตอนเดียวของ อีซูซุ มังกรทอง ตอนเดียวนะครับ ราคาที่เขาตั้งไว้อยู่ที่ หนึ่งหมื่นบาทนะครับหนึ่งหมื่นหนึ่งหมื่นบาทคุยกันได้นะครับเด้อ อ่า ต่อรองได้ครับสนใจกับทักเข้ามาครับศูนย์ แปด สาม สาม เจ็ด สอง สี่ เจ็ด สาม เจ็ดครับ งามครับงามงามยังดีๆอยู่ครับ อ่าเคาะเคาะเบิ้งดังปึ้งปึ้งบ่ อ่ายังดีๆอยู่ครับเคาะรอบๆแล้วนะครับมาพี่น้ำ มามันครับ อ่านะครับทีมงานเฮาพิสูจน์ให้เบิ่ง ทีมงานเฮาพิสูจน์ให้เบิ่งครับว่ายังดีๆอยู่ครับ บ่มีเลโป้สีนะครับบ่ได้โป้สีเลยนะครับยังสภาพเดิมๆ โอ้ยังดีใหม่ๆเลยครับ อ่าเคาะไปรอบๆครับทีมงาน พร้อมขายครับพร้อมขาย สภาพดีครับสภาพดี ราคาที่เฮาว่างไว้อยู่หนึ่งหมื่นบาทครับ หนึ่งหมื่นบาทเบิ่งพื้น อู้ผืนยังดีๆครับบ่ผุบ่ผุครับ รู้สึกว่าจะกันสนิมพร้อมมี ว่าง แม่นใช่ครับกันสนิมมีกันสนิมนำ
ครับ
ฝาท้ายครับ
ฝาท้ายสติ๊กเกอร์เก้าสิบยังยังครับ
เก้าสิบอย่างใหม่ๆครับยังดีๆอยู่ สภาพเดิมๆครับเคาะฝาท้ายเบิ่ง อ่าบอเดโปนะครับยังดีๆครับ ครับสนใจทักมานะครับเด้อศูนย์ แปด สาม สาม เจ็ด สอง สี่ เจ็ด สาม เจ็ดครับอำพร ยูทูบ พาพี่น้องมาเบิง ตัวถังของรถ อีซูซุ ตอนเดียวเนาะเป็นตอนเดียว เครื่องเก่าสิบ
ที เอฟ อาร์
ที เอฟ อาร์ แมน เป็นตัวถังของอ่าอีซูซุตอนเดียว ที เอฟ อาร์ เครื่องเก่าสิบนะครับ สติกเกอร์ยังเดิมๆอยู่ ครับพี่น้องเฮาสนใจทักมาครับศูนย์ แปด สาม สาม เจ็ด สอง สี่ เจ็ด สาม เจ็ด ราคาที่เฮาตั้งไว้ก็อยู่ที่ หนึ่งหมื่น บาทครับผม หนึ่งหมื่น บาท อ่าคุยกันได้นะครับเด้อ ครับสำหรับคลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้ก่อนครับคลิปหน้าจังพ้อกับผมใหม่ครับสำหรับคลิปนี้ ท่านผู้ชม บ่มักหลายกะหน่อยนะครับถ้าถูกใจก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามนะครับมีหลายๆอย่างช่องอำพร ยูทูป ได้ หามาให้พี่น้องเฮาได้เบิ่งได้ติดตามนะครับ ครับสำหรับคลิปนี้ไว้สนิทก่อนนะครับเด้อคลิปหน้าจังพ้อกับผมใหม่ครับอำพร ยูทูป ครับสวัสดีครับ